สวัสดีครับ วันนี้ผมตาคองวาไรตี้มีเมนูเด็ดๆมาฝากครับวันนี้ ซึ่งวันนี้เป็นเมนูบ้านๆครับ ที่ผสมผสานได้ลงตัวทีเดียว และที่เห็นอยู่นี่ก็คือมะม่วงครับ มะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้ครับ ถัดมานี่ก็เป็นลูกหม่อนครับ หรือมัลเบอรี่นั่นเองครับ ซึ่งผลไม้ชนิดนี้มีประโยชน์และคุณสมบัติมากมายเลยทีเดียวครับ เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่จะอยู่ในเมนูผมวันนี้ครับ จากนั้นเราก็เดินดูต้นไม้สวยๆงามๆกันสักหน่อยครับ บริเวณนี้ก็คือจุดพักผ่อนหย่อนใจของผมครับ ส่วนโซนหลังบ้านนี่ก็จะเป็นต้นมะละกอครับ ผมปลูกไว้สองต้น แต่ไม่ติดลูกอีกต้นหนึ่งครับ นี่เป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ครับ ส่วนมะเขือเทศนี่ผมไม่ได้ปลูกครับ มันขึ้นมาเองครับ ซึ่งก็แน่ละครับ นี่คือผลพลอยได้สำหรับอาหารของเรามื้อนี้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวัตถุดิบของเมนูวันนี้ครับ ซึ่งก็น่าจะรู้ดีแล้วใช่ไหมครับว่าผมจะทำเมนูอะไร แน่นอนแล้วครับว่าทุกคนต้องรู้จักส้มตำ ซึ่งก็เป็นเมนูระดับโลกไปแล้วครับ ชาวต่างชาติหลายคนเป็นรู้จักกันดี และชอบในรสชาติของอาหารความอร่อยของเมนูนี้ครับ หลังจากเราได้วัตถุดิบมาแล้วนั้น เราก็มาปอกมาล้างทำความสะอาดเป็นอย่างดีครับ แล้วก็สับสับสับเข้าไป วันนี้ส้มตำของผมจะเป็นเมนูหลากหลายผลไม้ครับ บอกได้เลยครับว่าผลไม้แต่ละอย่างนั้นมีประโยชน์คุณค่าทางโภชนาการอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ ตอนแรกก็ว่าจะทำแบบในแนวฟิวชั่นครับ แต่ไปไปมาๆน่าจะเป็นแบบตามใจฉันซะมากกว่าครับ นี่แหละครับเมนูบ้านๆไม่ต้องรังสรรค์อะไรมากมาย ตอนนี้วัตถุดิบเราเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วครับ เครื่องมือเราก็พร้อมแล้วครับ อันดับแรกทิ้งกระเทียมลงไป ตามด้วยพริกครับ สามเม็ดก็พอครับสำหรับผมไม่ต้องกินเผ็ดมาก แต่ส้มตำนี่ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะครับ แล้วก็เติมมะละกอลงไปนิดนึง เพื่อจะได้ตำง่ายๆครับพริกกับกระเทียมจะได้ไม่ได้กระเด็นเข้าตา ถ้าใครมีประสบการณ์ด้านพริกเข้าตาแล้วน่าจะรู้ดีครับว่าอาการจะเป็นอย่างไร จะทำอาหารให้อร่อยนี่ต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อน และรู้กันไหมครับว่าเคล็ดลับที่จะทำให้อาหารอร่อยนั้นต้องใส่อะไร มาผมบอกให้ก็ได้ครับว่าทำอาหารจะให้อร่อยนั้นต้องใส่อะไร แน่นอนครับใส่ใจสิครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามครับ ถ้าเราใส่ใจแล้วทุกอย่างก็จะออกมาดีครับ มะนาวนี่ผมจะใส่ไปนิดนึงครับ เพราะว่ามะม่วงจะทำให้เปรี้ยวอยู่แล้ว แล้วก็มะเขือเทศครับ และต่อไปนี่แหละครับที่สำคัญและขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือปลาร้าครับ บอกได้เลยครับว่าแซ่บอีหลีเด้อ ตามด้วยน้ำปลาช้อนหนึ่งครับ และอีกอย่างที่ผมต้องใส่นั่นก็คือผงนัวครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เป็นความชอบส่วนตัวครับ และสุดท้ายเราก็เติมส้มโอลงไปครับ แต่จะไม่ตำแรงนะครับ เพราะว่าส้มโอเป็นน้ำ และนี่แหละครับ คือที่มาของคำว่าส้มตำของแท้เลยล่ะครับ ใครที่ชื่นชอบส้มตำอยู่แล้วก็น่าจะลองทำกินดูนะครับ เมนูนี้ แม่พอเสร็จแล้วก็ดูน่ากินใช่เล่นนะครับ นี่แหละครับเมนูของคนบ้านๆที่ผสมผสานได้ลงตัว และที่สำคัญผลไม้เราก็ปลูกเอง ซึ่งมันก็หมายความว่าทุกอย่างปลอดภัยนั่นเองครับ มาเรามาทานส้มตำกันครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไร ตำออกมาแล้วได้ประมาณนี้ครับ มาดูกันว่ามันจะน่ากินไหมมันจะอร่อยมันจะกินได้ไหม ส้มตำมันจะกินได้ไหมเรามา เรามาทานกันครับ มา ลองชิ้นหนึ่งครับ ก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ผมชอบทานผักสด อร่อยครับ มันจะมีสามรส จะเปรี้ยวจากมะม่วง ส้มโอออกหวานนิดๆ แล้วก็มะละกอ ซึ่งปกติเราก็ตำมะละกออยู่แล้วใช่ไหมครับ นี่เรามาเพิ่มกับส้มโอเข้าไป นี่ครับ ส้มโอมันจะออกหวานนิดๆ มะม่วงเปรี้ยวนิดๆ อร่อยครับ แต่ที่แน่ๆขาดปลาร้าไม่ได้ครับ